4ออกมาพี่ลูก
วันนี้มาปล่อยปลาปลาอะไรพ่อเนี่ยปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ย
ปลา สวาย
ปลาสวาย
5 6
มันมีเกล็ดอะไรอยู่ เกล็ดปลาหรือเกล็ดอะไรอ่ะในเธอสั่ง
ใส่ เกียรติมันบ่แม่น
ยังไม่ใช่เกล็ดใช่ไหม
บ่มี เกียรติ
จับไม่ได้เลยต้องใช้วิธีนี้ เหรอ
มันจังใส่วิธีนี้
โอ้นี่จับปล่อยบาปล่อยลงป่าบ่อธรรมชาติ อันนี้ก็เลี้ยงไว้บ่อธรรมชาติแล้ว อันนี้เลี้ยงให้ใส่กระชังไว้ให้มันโตแล้วก็มาปล่อย
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
พอมาปล่อยให้หมดเลยเด้อก็มาดักอีก ปล่อยให้มันเต็มเนี่ยเต็มบ่อนี่แหละมันจะ
มันต้องเอาหลอบใหญ่ใส่กันต้องมาใส่
นั่นแหละ เอามาปล่อยเยอะๆเลย ให้มันตัวโตอยู่นี่แหละ
ไปลูกไปไปทั้งพี่ไป
ไปให้เขาหากินธรรมชาตินะตัวไวๆนะ
ไปลงไปพี่เอิญ
บ่อนี้มาปล่อยกี่รอบแล้วเนี่ยรอบเดียว
รอบเดียวมันนี่แหละรอบเดียวนี่แหละ
ไอ้ที่ดักงวดก่อนปล่อยสากลางบ่
สากลางนี่เจโต
โอ้ย ปลาเป็นพันเนาะ ในกระชังเป็นพันก็จะจับหมดเนี่ย หลายวันอยู่ โอ้ตัวไวๆเด้อกินเนี่ยบ่
ลูกไปเลย
อธรรมชาติขุดเองเลยอยู่ในกลางสวน นี่แหละมันจะได้โตไวๆหมออาหารเราก็ไม่ต้องเน้น อันนี้มีแหนด้วยเนี่ย
มันกินมันนี่แหล้วบ้านนี้
อ้าวอันนี้มีแหนอะไรพ่อเนี่ยแหนเกิดเองบ่
แหนมันเกิดเองที่นี่
โอ้แจ๋วเลยเนี่ย
แหนเกิดเองที่นี่
บ่อนี้มีปลาอะไรบ้างเนี่ย
มันมีปลาสักปลาเข็งล่ะปลาหมอ
ปลาหมอใหญ่บ่
ใหญ่นี่เนี่ยบ่เห็นว่ารุ่นนั้นไป
โอ้ แล้วมีปลาธรรมชาติมีไหมปลาช่อนปลาดุกโอ้
ปลาช่อนมี พูน
โห
บอกแล้วมันขึ้นมาโซ่แล้ว
โอ้ ปลาดุกก็ไม่ต้องเอามาปล่อยหรอกเดี๋ยวมันไปกับน้ำปลาสวายมันไม่หนีหรอกมันอยู่ในบ่อเรานี่แหละ เดี๋ยวให้มันนี่ก่อน
ไป
มันเคยอยู่ในกระชังไง
มันอยากคือ ไปอยู่ไปสร้างมันบ่เห็น
เมื่อกี้เราก็ไม่ได้เอา
ไป
มันยังไม่ไปไหนเลยไปปล่อยไปลูกไป ไปหากินธรรมชาตินะ เดี๋ยวว่างๆก็เอาหัวอาหารมาหว่านให้ เขายังไม่คุ้นไงเขาโตมาก็อยู่ในกระชังที่โล่งๆไง พอมาเจอ หญ้าเจอนี่เข้าไปไปไม่เป็นเลย
เดี๋ยวตัวใหญ่เห็นไหมเห็นบ่ตัวใหญ่เป้า
เนี่ยตัวใหญ่เยอะ
มันขึ้นมาโซ่
ห้ามใครมาตกเบ็ดเลยนะ ห้ามมาตกเบ็ดเราปล่อยปลาแล้ว ลูกหลานมาก็ไว้ก่อนแล้วไว้กินพร้อมกันตอนหน้าแล้ง ถ้าเกิดจะกินก็มาลงกินพร้อมกัน
พูด อยู่ใส่ละจุบ
นะห้ามเลยนะพ่อนะ ได้ยินไหมเนี่ย
เออได้ยินได้ยินได้ยิน เอ้ยไปลูกไป
ต้นสักพวกนี้ก็ยังไม่ได้แต่งเลย เนี่ยแต่งกิ่งออกก็ได้ต้นสักพวกนี้มันจะได้ไม่อันนี้มันจะได้สูงสูง ต้นสักรุ่นนี้ไม่มีเวลาแต่งเลยเนี่ย ขอบบ่อนี่เต็มไปหมด มีแต่รุ่นเนี้ยใหญ่หมดแล้ว ก็มาปล่อยเรื่อยๆแล้วกันใส่ เอาไว้ก็
ไก่ไก่มันมา
ไม่ต้องเปลืองหัวอาหารด้วยเราหากินธรรมชาติตัวไว้ด้วย โอเคครับปล่อยปลาวันนี้ เอาปลาในกระชังที่เลี้ยงไว้ขุนไว้ให้มันโตแล้วมาปล่อยในบ่อธรรมชาติ ในบ่อธรรมชาติเราบ่อขุดนี่แหละแต่บ่อที่มันกว้าง ครับผมฝากไว้ ให้ชมแค่นี้แล้วกัน
ไปแล้ว
ครับผมดีครับ